สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมนะเป็นเลื่อยไร้สายนะที่ผมได้ใช้งานอยู่ณตอนนี้แล้วก็เป็นตัวที่ผมใช้งานจริงๆด้วยนะครับจริงๆเนี่ยผมมาทำตามคำขอนะผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายลงให้ดูนะเพราะว่าเครื่องของผมเนี่ยสภาพมันค่อนข้างที่จะเละแล้วก็เก่ามากแล้วครับเครื่องนี้เนี่ยผมใช้งานมันหนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะครับเป็นเลื่อยไร้สายของยี่ห้อ YOUXIAN นะครับก็เป็นเลื่อยจากจีนนั่นแหละนะครับเป็นตัว สี่สิบ โวลต์ต้องใช้แบตเป็นคู่นะถ้าใช้ก้อนเดียวเนี่ยเครื่องไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับโดยท้ายเครื่องตัวเลื่อยเนี่ยเขาก็จะมีช่องเอาไว้ให้เราเสียบปลั๊กด้วยนะมันอาจจะใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้แต่ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้แถมสายมาให้นะผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้งานกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้จริงหรือเปล่าวัสดุตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกน่าจะเป็น เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็นเกรดที่อย่างดีเลยนะครับอุปกรณ์ที่มากับเครื่องก็จะมีบาร์โซ่ยาว สิบหก นิ้ว แล้วก็โซ่เนี่ยสองเส้น แล้วก็เป็นแบตนะครับ แบตเนี่ยเป็นตัว ยี่สิบเอ็ด โวลต์ขนาด หก แอมป์สองก้อนนะครับ แต่แบตเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อแยกได้นะ จะเลือกเป็นตัว สิบห้า เซลล์ เก้า แอมป์ก็ได้นะครับ มอเตอร์จะเป็น บี แอล นะครับ ก็คือจะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะความเร็วรอบ สี่พัน ถึง หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าไม่รวมแบต สี่จุดแปด กิโลนะครับ แต่ถ้าเราใส่แบตด้วยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด กิโลได้นะ ซึ่งหนักนะ เทียบกับเครื่องเลื่อยขนาด ห้าพันสองร้อย ได้เลยครับ ระบบการตั้งโซ่ไม่ต้องใช้ประแจนะครับ สามารถที่จะคลายตรงนี้แล้วก็ขันตั้งได้ตรงสกรูตรงนี้เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการตัดกันเลยดีกว่านะครับ ไม้ที่จะตัดก็เป็นไม้สะเดานะ หน้า หกเจ็ด นิ้วได้นะครับ โซ่ที่ใช้ก็เป็นโซ่ที่เขาแถมมาเลย ก็ตัดได้ดีนะครับ แต่ถ้าเทียบกับเลื่อยน้ำมันเนี่ยก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องแบตนะครับที่หลายคนสงสัยว่าแบตเนี่ยจะอยู่ได้นานกี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่การใช้งานด้วยนะ ถ้าใช้งานแบบต่อเนื่องเลยแบบตัดตลอดเลยนะ คือแบบตัดไม่หยุดเลยอ่ะ ก็ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเนี่ยได้อยู่ครับ ย้ำนะครับถ้าเราตัดแบบต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเราใช้งานแบบทั่วไปนะ แบบตัดหยุดตัดหยุดอะไรแบบนี้เนี่ยก็อยู่ได้เป็นวันเลยครับ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆนะ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นแบตตัว เก้า แอมป์ไปเลยนะฮะ ตัวนั้นน่ะจะเป็นแบตก้อนใหญ่เป็นแบต สิบห้า เซลล์นะ ก็จะใช้ได้นานขึ้นนะ สองชั่วโมงนี่อยู่ได้สบายนะครับ แล้วก็เลื่อยตัวนี้เนี่ยมันจะเทียบกับเลื่อยน้ำมันยากนะเพราะว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับเลื่อยไร้สายมันก็มีข้อดีตรงเครื่องเงียบไม่ต้องเติมน้ำมันจะใช้ตอนไหนเราก็หยิบเอาไปใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นเลื่อยน้ำมันเนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้นานมันก็จะสตาร์ทติดยากไหนต้องหาน้ำมันเติมอีกนะแต่ข้อดีของเลื่อยยนต์ก็คือเครื่องนี่แหละเครื่องมันแรงนะครับใช้ได้เป็นวันก็ยังได้งานหนักแค่ไหนเขาก็ทำได้นะส่วนตัวผมเองเนี่ยมีทั้งเลื่อยยนต์แล้วก็เลื่อยไร้สายนะครับวันไหนที่ตัดไม้ไม่เยอะก็จะใช้เลื่อยไร้สายวันไหนที่ต้องตัดเยอะๆหรือว่าซอยไม้เนี่ยผมก็จะใช้เลื่อยยนต์นะครับก็สลับกันใช้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผมก็มารีวิวให้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อแต่ลังเลไม่รู้จะเอาเลื่อยยนต์หรือว่าเลื่อยไร้สายดีนะครับให้ดูคลิปนี้เลยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผมได้ทำคลิปรีวิวเครื่องมือช่างดีๆให้ชมต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ